ฟังอีกแล้วปรางก็หอบต้นดอกไม้ให้โอบอีก อุ๊ยอุ๊ยน่ารักค่ะ น่ากรี๊ดฟินกันอีกแล้วนะจ๊ะ และมีเรื่องให้แฟนๆได้กรี๊ดกันอีกแล้วนะคะสำหรับโอบ โอบวิลี วสวรรณวรางแถกับปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์จรไกล หลังจากที่ต่างคนต่างโสดในเวลาใกล้เลี่ยกัน แต่แถมโอโมเมนต์ที่ฟินกันดูกันออกมาให้ได้เห็นกัน เป็นเหตุให้ดูคู่จับตาเป็นคู่จิ้นกันแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดสาวปรางก็หอบต้นดอกไม้ไปร่วมแสดงความยินดีกับงานใหม่ของโอบลิลีชาด้วยสันก่อนวันที่โอบลีนั้นก็ได้เปิดใจในรายการว่าถ้าจะหนูรับพี่ก็จะรักปะนั่นใน EP 12 ที่ช่องสาวสาวสาวก้อยนิตตี้ดีนนั่นเองถึงแม้สาวสาวปรางว่าเหตุนั้นที่ทำให้มันเป็นข่าวลือเราก็จะออกดอกไม้แสดงความยินดีกับเขาจริงๆ แต่ต้องเล่าก่อนว่าเขาเป็นพระเอกใน MV เลยทีเดียวก็ว่าได้ของเราก็เป็นเพลงแรกของเราด้วย ในพอวันหนึ่งเขาก็มีเพลงไปแสดงความยินดีกับเขาในวันนั้นที่เราก็มีโอกาสที่อีเวนต์แต่พากัน support กันที่ดีและก็เลยแวบไปหาเขาเลยคิดว่าเขาก็เป็นคน support ชื่นชอบต้นไม้และก็เป็นคนที่สวยน่ารัก และปล่อยให้เป็นเรื่องราวของอนาคตต่อไปนะคะ เราก็บอกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเร่งรีบอะไรนะจ๊ะ